โน้ตบุ๊ก Acer Aspire Lite สิบหก รุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้งานด้วยดีไซน์ที่บางเบา สเปคที่เหมาะสมและฟีเจอร์ที่ครบครัน เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาและคนทำงานที่ต้องการอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในราคาที่เข้าถึงได้ มาดูคุณสมบัติของมันกันครับ ดีไซน์บางเบาพกพาสะดวกตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาทำให้สามารถพกพาไปใช้งานได้ทุกที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อย หรือทำงานนอกสถานที่ครับ หน้าจอใหญ่ขนาด สิบหก นิ้วมาพร้อมกับความละเอียด WUXGA หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย มีอัตราส่วน สิบหก ต่อ สิบ ให้ภาพที่คมชัดสีสันสดใสและพื้นที่การใช้งานที่กว้างขึ้น ประสิทธิภาพแรงด้วย Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามสามสี่ ยู แบบ สิบ Core สิบสอง Thread ที่ให้ประสิทธิภาพที่ดีในการใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นงานด้านเอกสารการท่องเว็บหรือการประชุมออนไลน์ครับ แรมติดมา สิบหก กิกครับ และ เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิก เร็วแรงทันใจทำให้เครื่องทำงานได้อย่างลื่นไหล เปิดเครื่องและโหลดโปรแกรมได้ไวไม่มีอาการหน่วงครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด และ Office สองพันยี่สิบสี่ โดยแบบพร้อมใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มครับ Intel UHD Graphics รองรับการใช้งานพื้นฐานแม้จะไม่มีการ์ดจอแยกแต่ก็สามารถรองรับการใช้งานด้านมัลติมีเดีย ดูหนังฟังเพลง หรือทำงานเอกสารได้อย่างไม่มีปัญหาครับ ประกัน สอง ปี Onsite Service ครับ หมดห่วงของเรื่องประกันนะครับ เพราะรุ่นนี้มาพร้อมกับการรับประกัน สอง ปีแบบ Onsite ซ่อมถึงบ้าน โดยมีเจ้าหน้าที่มาดูแลให้นะครับผมเรียกได้ว่าสะดวกสุดๆเลยครับ Acer Aspire Lite สิบหก เป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเครื่องแรง ราคาคุ้มค่า ดีไซน์บางเบาพกพาง่าย และมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ที่ครบครัน ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและความบันเทิงในเครื่องเดียว หากคุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่าย รุ่นนี้จะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ